สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ เป็น อี พี ที่สามร้อยสิบหกนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระมาให้เลือกหลายรายการเลยนะคะ ถ้าพี่ท่านใดนะคะ สนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์หกสอง หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ฟรีนะคะ พระทุกรายการนะคะ จะเป็นรายการละ สามร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็จะไปรับชมพระรายการที่หนึ่งกันนะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สองนะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามนะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สี่นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้านะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่หกนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่แปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ สิบสามนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบสี่นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบห้านะจ๊ะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเก้านะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสองนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบห้านะคะ โอเคนะคะ พระรับชมทุกรายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์หกสอง หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ฟรีนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบ อี พี ที่สามร้อยสิบหกจ้า